วันนี้จะอธิบายและแสดงวิธีการทำต้มยำรวมมิตรน้ำข้น เผื่อใครที่อยากทำให้ทานที่บ้านนะครับ แบบง่ายๆ ตอนแรกก็ใส่น้ำซุป เอาน้ำซุปเทใส่หม้อ จากนั้นก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะครับ ตามไปด้วยพริกกระเทียมตำให้แหลกนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในน้ำแกง รอให้น้ำเดือดนะครับ เสร็จแล้วก็เอาน้ำพริกเผาครับ ใส่ลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนกินข้าวครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาครับ สามช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ สองช้อนโต๊ะ รอให้น้ำเดือดนะครับ แล้วเราก็เอาเนื้อมาใส่ ก็จะมีปลาหมึก กุ้ง หมู หมูเป็นหมูชิ้นนะครับ หรือถ้ามาใครมีปลา มีไก่อะไรก็จะใส่อะไรก็ได้ครับ ดัดแปลงเอาตามที่เรามีแล้วก็ใส่หอมแขกลงไปนะครับ เป็นผัก ก็มีผักกาด หรือใครมีเห็ด มีผักอะไรก็ใส่ได้ครับ ตามชอบ คนๆๆให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วก็เอาหอมผักชีซอยโรยหน้าครับ พอผักสลบก็เป็นอันใช้ได้ เมื่อยกลงแล้ว ถึงเอามะนาวมาบีบใส่นะครับ ใส่ทีหลัง ใส่ตอนน้ำร้อนใส่ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะ เสียรส แล้วก็ใส่น้ำนมข้นจืด เทราดหน้าอีกครั้งนึง